สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะ ผมโบ๊ทจาก Story Later นะ เดี๋ยววันนี้แบบมากินตอนกลางคืนกันหน่อย
อืม
เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยนอนกันแล้ว ยิ่ง
กินอะไรกินอะไรตอนกลางคืน
กินข้าวต้ม นะ โอเคนะ
<laughs>
ไม่เอาของที่ใส่คุณมาใช้กับผมไม่ได้นะ เออโอเคนะ
อะไร
ไม่เกี่ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราอยู่กับร้านนี่ข้าวต้มข้าวต้ม
เดี๋ยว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 มึงยังไม่เคลียร์เลย
นะ ครับตัดตัดจบไปก่อน เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้ากู นี่ข้าวต้มเราและนาย นี่คุณแพนกล้องไป เห็นป่ะ
อันนี้อืม
อ่า อันนี้มันสาขาสองนะ
เห็นอยู่
หนองดินแดงนะ
อืม
สาขาสาขาสาขาสองหนองดินแดง
อืม
ข้าวต้มเราและนายนี่ ร้านนี้เขาจะเป็นแบบแนวแบบ แบบอาหารโต๊ะจีนนะ
ไม่เห็นเลย
เนี่ยแบบพวกหูฉลามน้ำแดง หน่อไม้ ทะเลผัดกุ้งนะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นเมนูยอดฮิตที่แบบคนมาก็สั่ง
มีเยอะนะมีเยอะ
ผมเห็นแล้ว อันนี้เมนูเก้าเลย กะเพาะปลาเนื้อปู
อืม
จัดไปหนึ่ง เบาๆ กระเพาะปลา เนื้อปู อ่า อะไรเอ่ย ผัดผักแมว ผัดผักแมวนะ
อืม
ใส่อะไรหมูกรอบหรือกุ้ง
หมูกรอบ
กุ้งได้ไหม
ได้แต่ผมแต่ผมชอบกินหมูกรอบไง
ไม่ต้องพูด เอาผัดแมวหมูกรอบ หมูกรอบ
กุ้งก็ได้นะแต่ผมชอบกินหมูกรอบ
ไม่เอาละต้องหมูกรอบแล้วล่ะขนาดนี้ อ่า อีกอย่างหนึ่ง ผมเอาเป็นยำยำบ้างนะ นี่
มาม่าเหรอ
ไม่ใช่ จบเลยนะ จบเลยนะ เจออย่างนี้จบเลยนะ ถ้าเล่นอย่างนี้ผม ไม่ทันนะ ยำสามกรอบแล้วกัน อ่า โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน หน้าตาอาหารเป็นยังไง
โอเค
โอเค
มาแล้วครับ
เอายัง
<laughs> เอาดิ
เอายังเนี่ย
เอาดิเอา
ฮะเอาแล้ว อะไรวะ เมื่อกี้เขาบอก อ่ะ มาแล้วนะครับ นี่ที่เราสั่งไปสามอย่าง อันนี้เป็น กระเพาะปลา ร้านนี้จะเป็นแบบคล้ายๆโต๊ะจีนเนาะ เนี่ย อาหารโต๊ะจีนเลยดูกระเพาะปลา
ใช่ ตักสิ
กระเพาะปลาหรือหนังหมู
โอ้
อ่า ไม่ใช่ กระเพาะปลา
กระดาษชู่ป่ะ
กระเพาะปลาร้านนี้
อะไร
โอ้ คุณดู
ให้ดูช้อน
ดูโอ้โหให้ดูกระเพาะปลานี่
อ๋อ
โอ้พระเจ้า อันนี้เราสั่งเป็นอะไรนะกระเพาะปลาปู
เนื้อปู
ครับกระเพาะปลาเนื้อปู
เท่าไหร่เท่าไหร่ชามนี้เท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
เยอะนะ ดูคุณคุณดูเยอะนะเออ นี่สองคนนะถามหมดจะหมดหรือเปล่า เออดีกระเพาะปลา
ถามว่าแพงไหม
ฮะ
ถามว่าแพงไหม
ไม่แพง ถูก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 จริง อย่างจานนี้หกสิบบาทเองเป็นอะไรนะผักแมวหมูผักแมวหมูกรอบเนาะหกสิบบาทเองนะ
อืมใช่
เออ
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็น อะไรนะยำสามกรอบ
ยำยำสามกรอบ
ถ้ามีอีกอย่างหนึ่งจะเป็น ยำอะไร อ้าวไม่ทันละยำสี่กรอบไงทำไมไม่ไม่ได้นอนใช่ไหมเมื่อคืน
มีอีกอย่างไม่เข้ากันเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจัดไปเลยนี่คำนี้ จะจัดเราจัดที่ตัวกับอะไรนะยำสามกรอบก่อน
อืม
ไป ไป อืม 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 โต๊ะจีนเลย
ฮะ
โต๊ะจีน อืม อร่อยนะ นี่มาต้องสั่งนะ
ยำสามกรอบ
ยำสามกรอบนะ ไม่แพงด้วยนะแปดสิบบาทเออเยอะมากดูดินะ
แต่เม อืมแปดสิบบาท อืม
ก็มีหมูกรอบเอ้ยนะหมูแผ่นปลากรอบ
อืม อืม
พวกถั่วนะเออแปดสิบบาทเองจานเนี้ยแปดสิบบาทเอง อร่อย อืม ดู
อันนี้
ดูร้านนี้ อันนี้ หกสิบบาท ผักแมวหมูกรอบ ก็มีผักแมวเนาะผัดน้ำมันคล้ายๆผัดคล้ายๆแบบ
คล้ายๆผักบุ้งแหละ
อ่าผักบุ้งไฟแดงอ่ะอืม
ผัดผัดผักอ่าคล้ายๆผัดผักบุ้งไฟแดง
อันนี้อร่อยนะผักเนี้ย ไป
เป็นไง
ตามกับข้าวเลย อร่อยผักสด หวานอ่อนๆแล้วก็ตัดด้วยหมูกรอบ
อืม
ดี
อ่าต่อไป
เดี๋ยวมาตัวตัวเด็ดนี่อันนี้เป็นเมนูอะไรนะที่เขาบอกอะเมนูยอดฮิตป่ะที่คนสั่งกัน
ใช่ ใช่ กระเพาะปลา
โอ้โหพระเจ้า นี่ถ้ากินเข้าไปนะ พอง <laughs> ร้อนร้อนแน่ๆก่อนกินต้องเป่านะโอ้โหขอเลือกสักท่อนนึงก่อนนะวันนี้แล้วกัน
นี่เขามีถ้วยให้นะเขามีถ้วยเขามีถ้วยให้เขามีถ้วยให้ จะได้ไม่ไปปนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเขามีนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรจิ๊กโซ
ชิงโชว์ชิงโชว์
จิ๊กซอ
จิงโซ
จิ๊กโชจิ๊กโชจิ๊กโชใช่ป่ะ
อืมอืมชิงโชว์หรือเปล่าไม่รู้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่
ไม่รู้เห็นพ่อชอบเรียกชิงโชว์
หรอ
อืม
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมไปทั้งแผ่นนี้ก่อน
อืม
ยังไม่ต้องปรุงนะก่อนกิน
กระดาษชู่อะกินไปเลย
อืมกระเพาะปลา
อ๋อ
เป่าก่อน อืม นุ่ม นุ่มแล้วก็ อืมกระเพาะปลา
อืม
ไม่ใช่หนังหมูเลยเนี่ยดีดีดี
แนะนำนะครับแถวเนี้ยแถวอยู่นครปฐมนี่แหละเส้นที่จะไปราชบุรีเพชรบุรี
อืม เส้นไปบ้านโป่ง
ใช่เส้นไปบ้านโป่งจะอยู่ซ้ายมือ
อืม
ร้าน
ร้านข้าวต้มเราและนายนะ
ร้านข้าวต้มเราและนาย ถ้ามันเป็น
แต่ตรงนี้มันสาขาหนองดินแดง
อ่าหนองดินแดง
อืมมันจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงทางไปกำแพงแสนนะ
ตรงเนี้ย อืม
แต่เรามากินตรงนี้
ตรงนี้มัน บรรยากาศดีนะนั่งกินไปนั่งฟังเสียงรถไปวุ่น <laughs>
อืม เหมือนจะไม่ดีนะ ดีดีอร่อย
เอาดี
ทางขึ้นไปแบบชะอำอะไรเงี้ยตอนเย็น
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พาครอบครัวมากินนะ
ใช่
เนี่ย
มันจะอยู่ ออกจากนครปฐมมาหน่อยเดียวแหละ
ใช่
อยู่ซ้ายมือ
สามเมนูนี้แนะนำเลย
อืม
กระเพาะปลาคือได้เยอะ คุณคุ้มแน่นอน
ใช่เยอะมาก
กินเข้าไปเนี่ยคุ้มแน่
อืม
เดี๋ยวผมจะลองปรุงดู
หมดไหม
ไม่รู้ นี่ใส่
ชิงโฉชิงโฉ อืม
จิ๊กโชว์จิ๊กโชว์
เออ
ไป อืม
ร้อน
พอง <laughs> โอเคอืมพอได้นี้เข้าไปมันนัวขึ้น
อืม
อืมกระเพาะปลาก็นุ่ม
อืม
เออดีโหนี่ อืมเดี๋ยวถ้างั้นวันนี้ขอตัวกินก่อน เดี๋ยวถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะทางไปราชบุรีนะ ข้าวต้มดังอีกแล้วข้าวต้มเราและนายนะเออแวะมากินได้ร้านนี้อร่อย
อืม อืม
ถือเป็นแบบหนึ่งร้านเลยนะในนครปฐมเนี่ยต้องมาเลย
อืม
ยังไงใครเห็นคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะสวัสดีครับ
ไปครับ